สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สี่แยกราชวัตรนะครับ ก็วันนี้นะครับเราขับรถมานะครับจากทางด้านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ก็เข้ามาทางด้านถนนราชวิถีนะครับ แล้วก็มาตรงที่สี่แยกราชวัตรนะครับ ก็ จะขับจากสี่แยกราชวัตรนะครับ ก็ขับตรงอย่างเดียวเลยครับไป ศรีย่านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาของกินช่วงเย็นๆนะครับ แถวศรีย่านนะครับ ก็เป็นโจ๊กสามย่านนะครับ แต่มากินที่ศรีย่าน <laughs> นะไม่รู้คิดยังไงนะอยากกินโจ๊กสามย่านแต่มากินที่ศรีย่านนะ <laughs> นะก็วันนี้มาซื้อโจ๊กนะครับ เขาไม่ได้มา เอ่อเป็นสปอนเซอร์อะไรเรานะครับ ก็มาซื้อโจ๊กกับมาซื้อบะหมี่หัวโตนะครับ ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรเราเหมือนกันนะก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ก็สองร้านนี้เขาก็ พอเป็นชื่อเสียงนะครับ ก็ก็เป็นร้านหนึ่งก็เป็นแฟรนไชส์นะ ก็โจ๊กสามย่านนะ ก็เป็นแฟรนไชส์นะ ส่วน บะหมี่หัวโตนี่ไม่ได้เป็นแฟรนไชส์นะ แต่ว่ามีหลายสาขานะ รู้สึก สอง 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 หรือสามเนี่ยก็ เลยเอ่อมากินนะครับ เอามากินนะครับ ก็วันนี้นะเดี๋ยวขับไป ร้านลับนะร้านลับ <laughs> ลับหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ร้านหนึ่งก็ติดกับ เขาเรียกติดกับถนนนะฮะ ก็ ภาพนะวันนี้ภาพภาพมาบางช่วงอาจจะขาดหายไปนะครับ เนื่องจาก สายคล้องคอนะครับ มันไปบังกล้องนะครับ เดี๋ยวท่านจะเห็นนะว่าสายคล้องคอนะมันจะไปบังกล้อง สายคล้องคอกล้อง สายคล้องกล้องไปบังคอเอ้ยไม่ใช่ สายคล้องกล้องมาบัง กล้องอ่า เอาเพราะว่าเราขับมอเตอร์ไซค์นะกล้องผมเนี่ยจะจะต้องติด สายคล้องไว้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันเกิดกระทบกระแทกนะหลุดนะฮะหลุดหล่นหายนะ แล้วก็ เลยต้อง safety เนี่ยฮะ safety ตัวกล้องไว้นิดหนึ่งนะก็นะก็เลยมาบังอย่างเงี้ยฮะก็เลยทำให้ภาพไม่ค่อยจะชัดนะด้านล่างเราเป็นสี่แยกร่วมจิตนะฮะเท่านี้เอ่อของกินเยอะแยะมากมายนะช่วงเย็นนะที่เยอะแยะมากมายเอ่อเห็น หลายท่านก็มาเคยมารีวิวนะฮะก็วันนี้ก็มาซื้อโจ๊กสามย่านนะก็ภาพ บรรยากาศภายในร้านนะก็จะถ่ายมาให้อย่างคร่าวๆนะ ก็ไปยืนรอโจ๊กนะฮะไปยืนรอโจ๊กแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้คร่าวๆนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ บะหมี่หัวโตนะร้านเขาจะ อยู่ลึกลับนิดนึงนะอยู่ลึกลับนิดนึงรู้สึกจะเข้าได้สองทางนะแต่พอดีเรามารถ จักรยานยนต์นะก็ เข้าทางนี้น่าจะง่ายกว่านะส่วนโจ๊กสามย่านที่ศรีย่านนะเขาจะอยู่ใกล้ๆกับซอยศรีย่านซอยหนึ่งนะนะเมื่อกี้นะที่เราออกมาพอดีผมจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าร้านเขานะแล้วก็ เดินขึ้นไปซื้อนะ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่บะหมี่หัวโตนะบะหมี่หัวโตจะอยู่ในภายในตลาดศรีย่านนะจะเป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะเข้าไปเอ่อ ไม่ลึกเท่าไหร่นะประมาณสัก สองร้อยเมตรได้ไหมนะประมาณนะ ประมาณสักสองร้อยเมตรนะเดี๋ยว ผมก็ไปส่งแถวๆบะหมี่หัวโตนะก็เดี๋ยว ให้ดูนะฮะว่าร้านเขาลึกลับไหมฮะก็ไม่ลึกลับนะผมก็มา กินค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะนะศรีย่านด้านขวามือนะก็ค่อนข้างของกินเยอะมากมายนะส่วนใหญ่จะจะอยู่ ช่วงเย็นๆก็จะมีร้านค่อนข้างจะเยอะกว่าช่วง บ่ายๆเช้าๆนะมาทุกช่วงเวลานะคน นะ นะตลาดศรีย่านเนี่ยเนี่ยป้ายนะตลาดศรีย่านไปกินนะที่เราเห็นนะเราเลี้ยวเข้าไปเลยนะเราเลี้ยวเข้าไปเลยนะเนี่ยอันนี้หลังจากที่ฝนตกเฉอะแฉะนะครับก็จะมีน้ำท่วมเยอะแยะมากมายนะก็ ต้องระวังนะขับเบาๆนะน้ำกระเด็นได้นะ <laughs> นะแล้วอาจจะล้มได้นะเนี่ยเพราะว่า พื้นที่นะค่อนข้างที่จะไม่ smooth นะนะน้ำเป็นแอ่งเป็นอะไรเงี้ยนะร้านบะหมี่หัวโตเขาก็จะอยู่ด้านหน้าเรานะเป็นร้านสีส้มตรงนั้นนะโอเคประมาณนี้นะครับไม่ได้มาโฆษณาอะไรเขานะครับก็ วันนี้ก็เป็นเหมือนกับเรามากิจกรรมของเรานะมาซื้อของกินอะไรแถวๆนี้แล้วก็เก็บภาพนะก็จะเป็นสไตล์นี้กันไปนะครับโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม